ครับ
อ่ะมากันที่ซอคังจุนบ้างนะคะล่าสุดเห็นว่าทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับพัคจีซอนแล้วแต่ว่าเป็นเรื่องอะไรไปติดตามกันค่ะ
ครับ
นักแสดงหนุ่มซอคังจุนแห่งซีรีส์ฮิตเรื่อง Are You Human ทู ค่ะเคยร่วมงานอีเวนท์ที่มีชื่อว่า TikTok Stage Connect ซอคังจุน One Cozy Night กับดาวตลกหญิงผู้ล่วงลับอย่างพัคจีซอนที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาโดยซอคังจุนได้ให้สัญญากับทางพัคจีซอนนะคะว่าเขาจะโพสต์รูปแมวสุดที่รักที่ตัวเองเลี้ยงเอาไว้กับถ่ายรูปเซลฟี่ลงโลกออนไลน์เพื่อพัคจีซอนโดยเฉพาะค่ะ
อืม
ซึ่งมาในวันนี้นะคะนักแสดงหนุ่มสุดหล่อขวัญใจสาวๆก็ได้ทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับพัคจีซอนเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
สาเหตุที่เขาเองใช้เวลานานหลายเดือนนะครับกว่าที่จะทำตามสัญญาก็เพราะว่าเขาทำใจไม่ได้
อืม
นะครับที่พัคจีซอนเองเนี่ยจากไปอย่างกระทันหันนะครับโดยยังไม่มีโอกาสบอกลานะฮะทำให้เขาเองเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปหายไปเลยแต่ตอนนี้ทำใจได้แล้วกลับมาทำตามสัญญาแล้วนะครับและแฟนแฟนคลับของพัคจีซอนเนี่ยเข้ามาชื่นชมมากมายเลยนะเขาบอกเพราะเขากลับมาทำตามสัญญาแม้ว่าพัคจีซอนจะไม่มีโอกาสเห็นแล้วก็ตามครับอืม
ค่ะ อืมนะคะก็รักษาสัญญาเนอะบางทีแฟนๆอาจจะรอชมอยู่ว่าจะทำอะไรแบบนี้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย่
อ่า ครับ ต้อง ใช ครับผม
นะคะ